ปกติคนไข้จะเข้ามาปรึกษาก่อนนะครับ จะเข้ามาปรึกษาแล้วเราก็มานัดทำกันอีกทีหนึ่งคือจริงๆเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคนไข้ก็หาข้อมูลมาเยอะแล้วแหละเดี๋ยวนี้คุยกันแป๊บนึงก็รู้เรื่องแหละ แต่ในวันมาทำเนี่ยก็อาจจะเตรียมตัวก่อนเรื่องการผ่าตัดสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะพูดคุยกันนะครับ แล้วเราก็บอกว่าบริเวณที่จะปลูกเนาะแล้วเราก็อาจจะต้องมีการโกนผมด้วยในเคสที่ไม่ได้ทำเป็นปลูกแบบ long hair แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย long hair ส่วนใหญ่ก็ปลูกผมปกตินะครับก็จะต้องโกนบริเวณท้ายทอยนะครับใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก่อนจะเริ่มทำนะครับแล้วพอเริ่มทำก็ฉีดยาชาเนาะให้ทั่วนะครับแล้วเราก็เก็บก่อนเอาผมออกมาทีละตอระยะเวลาขึ้นอยู่กับปริมาณผมที่เราจะใช้แล้วถ้า1,500ก็มีสัก 2-3 ชั่วโมงนะแต่ถ้ามีสัก 2-3 พันนี่ก็ประมาณสัก 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วก็เก็บผมออกมาเสร็จก็จะมีทีมที่นั่งหั่นกราฟอะไรอยู่แล้วแหละการปักผมลงไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาสัก 2-4 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับปริมาณผม แล้วเราทำเสร็จเราก็อาจจะทำความสะอาดเรื่องแผลอะไรกันนิดนึงนะครับโดยรวมก็จะประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงนะครับโดยรวมส่วนใหญ่นะครับ